หยุดก่อน ใครมาดูคลิปเนี้ยหยุดเลย คลิปเนี้ยอาจจะทำให้คุณปวดหัวได้ อย่าลืมเตรียมยาพารามาด้วยเด้อ เออ บอกแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรหรอก ที่เหลือดูเอาเอง กดพอสแล้วดูเอา เออ บาย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ย้ำก่อนนะว่าเนี่ยคือเรื่องจริง
โอ้โหย
แต่งจากประสบการณ์จริงแต่พี่จะเปลี่ยน
สุดยอด
ตัวละครนิดหน่อย
แต่งจากประสบการณ์จริง
อืม สุดยอดเลย
เออ แน่นอน
จริง
คือวันนั้นอะมันเป็นวันที่อากาศค่อนข้างร้อน
ๆอ่ะฮะ
อืม
เออมากๆแบบแดดแรงหน่อย
อืม
มันมีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสิบเจ็ดถึงสิบแปด
โอ้ เช็ด
อืม
กำลังนั่งกินเกาเหลาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าสถานี
ว้าว
ซึ่งวันนั้นเลก็อยู่
อือฮึ
อืม
แป๊บนะแป๊บนะ
เลยนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามใช่ไหม?
ลืมไลน์ ใช่เลนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามคือวันนั้นอ่ะเหมือนคนเนี้ยเขาจะเป็นแบบพวกเด็กช่าง
โอ้ย
อืม
อ่าแบบเด็กช่างแบบโหไม้อะไรกระโปรงกระเป๋าวางเต็มไปหมดเลย
โอ้ยสุดยอดไปเลย
อืม
แล้วทีเนี้ยมันมีคนมันมีพวกไอ้แบบเลว่าน่าจะเป็นคู่อริขับรถมาสองสามคัน
เฮ้ย
มาประมาณเจ็ดแปดคนเลนั่งอยู่
โอ้ย
ก็มอง
อืม
ไอไอคนที่แบบสั่งเกาเหลาเมื่อกี้ก็ค่อยๆซดน้ำอืม
อืม
แล้วก็กินกับข้าวไปแล้วทีนี้พวกนั้นมันมาทุบโต๊ะปึ้ง
ฮะ
โอ้
โอ้โหเอฟเฟกต์มาไงวะสุดยอดเลย
เขาสำลัก
แสบมือหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะเกาเหลามันกินกับข้าวใช่ไหมปกติ
ใช่ใช่พี่
อ้าว พี่นึกว่าเกาเหลากินกับเส้นใหญ่มาตั้งนานแล้วเนี่ย
เอาจริงจังโอ้โห
เออ พี่นึกว่ามันเหมือนเรา
แล้ว
เรากินแยกน้ำอะ เหมือนก๋วยเตี๋ยวแห้ง
โคจบละไม่นะพี่
อาโอเค ต่อ
อ่า
ๆ ตบโต๊ะเสร็จ
ต้มแบบ
เจ็บมือ
โคตรแรง
เจ็บ
เลยขับเอฟเฟกต์นะ
เจ็บเจ็บเจ็บมือไหมเนี่ย
เออโอเคอย่าไม่เป๋ไม่เป๋
เจ็บ
แล้ว แล้วเขาก็ชวนกันมานั่งกินด้วยกันใช่ไหม?
ตบโต๊ะตบโต๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตบโต๊ะเสร็จไอ้คนที่ไอ้ผู้ชายที่นั่งกินกับเราก็ยังกินต่อไปแต่พวกนั้นพูดมาเฮ้ยวันนั้นได้ข่าวว่าไปเล่นลูกน้องกูไว้ซะเยอะเลยเนี่ย
เฮ้ย
อืม
มีเรื่องมีเรื่องแน่นอน
อืมใช่วันเนี้ยออกมาหน้าร้านหน่อยดิ
โอ้ยต่อยกันแล้ว
<chuckles> ปกติร้านก๋วยเตี๋ยวมันมีหน้าร้าน <chuckles>
เอาเอาอันนี้แบบแบบไม่ไม่ไม่อยากให้แบบไปกวนคนในร้านไง
คือ อ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ร้านไม่ใช่ร้านกลางแจ้งใช่ไหมพี่นึก
อ๋อ
feel ผิดนิดนึง
อืม
นึกว่าชายสี่
อ่า มันมันมันโอ้โหไม่ใช่ชายสี่มันเป็นแบบเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแบบค่อนข้างมีระดับที่เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบ
อ๋อ พี่
อ๋อ
ก็นึกเป็นชายสี่แบบหน้าร้านมันคือตัวตรงไหนของร้านวะนึกว่าตรงที่สั่งเมนูอาต่อ
ก็ไอ้ผู้ชายคนนี้ก็ถือ ถือกระเป๋าแล้วเดินออกไป เพราะว่าไม่อยากไม่อยากไม่อยากให้รบกวนในร้านเหมือนกันเนี่ยแบบ
อ่า
แล้วพวกนั้นก็บอกเฮ้ยมึงเจ้าไงวันนั้นไปเรียกลูกน้องไว้สะอ่วมเลยดิไอ้ผู้ชายก็บอกมันก็ใส่หน้าไอ้พวกนักเลงก็พุ่งเข้ามาเลยฟาดไปหนึ่งทีหัวผู้ชายยกกระเป๋ากันครับและทีนี้นะครับโอ้โหอย่างกับภาคมวย
ตั้งแต่ละตั้งตั้ง
คือ คือคือคือตัวเลเดินตามออกไปดูเว้ยเลยแบบฟาดกันมาหัวหัวแต่ไอ้ผู้ชายเนี่ยมันไม่สวนมันหยิบสิ่งหนึ่งออกมาจากในกระเป๋า
ปืนแน่นอนปืนแน่นอน
พี่ขอเดานะ
อ่ะพี่เดา
ไม้สามหน้าใช่ไหม
ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่ไม้สามหน้า
เฮ้ย อึ้งเลยปกติมันจะมีทุกเรื่อง
อะไรกันน่ะ อะไรกัน
วันนี้ไอ้ผู้ชายเมื่อหยิบกระป๋องแป้งตาอะไรก็ไม่รู้ที่มันโคตรเย็นขึ้นมา
อ๋อตางู
ทาไปในไข่
ใช่ ไม่พี่เขาไม่ได้จ่ายเปิดฝากระป๋องแล้วสาดเข้าไปที่หน้าคนนั้นปุ๊บคนนั้นมันติดส
โอ้โห
อ้อ
ตันโอ้โหแบบ
แล้วก็กระทืบ
แบบแบบเข้าใจไหมแบบแป้งเข้าตาพี่ feel นั้นอะ
คือคือถ้าตามระยะนะแป้งตางูมันผ่านได้ไม่ไกลเลยเคยเอามาสาดเล่นแล้ว
เออเละเละอันนี้ไงพี่
เป็นคนยังไงเนี่ย
แบบเปิดเปิดเปิดฝากระเปิดฝากระป๋องแล้วอะ
อ๋อแล้วก็ทุ่มไปแรง
แบบเปิดฝาเลยไม่ใช่แบบหมุนนะพี่ไม่ใช่บิดอะ
อ๋อมันจะแค่คลุ้งๆนะอย่างนั้นอะ
เออแบบแบบแต่แบบด้วยความเย็นของแป้ง
ๆเขาเราหาหานี่ก็เข้าหลักวิทยาศาสตร์
ทำให้พวกนั้นติดสตันเออ
ทำให้เขาสดชื่นและใจเย็นลง
พี่ในพี่บอกจะไม่ฉีกพี่ฉีกได้
<laughs> โทษโทษโทษ
โอ้
ได้
ย้อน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 
โห ไปไป
ปลาปลาปลาแป้งตางู
ไอ้พวกนักเลงพวกนั้นมันก็แบบสะบัดหน้าไปมาแบบแป้งเข้าตา
เฮ้อ
ทีนี้แหละฉากไฮไลท์ไอ้ผู้ชายหยิบไม้สามหน้า
โอ้โห
ว่าแล้ว
ขึ้นมา
โอ้ย
ฟาดไปที่หน้า
อือหือ
หัวหน้านักเลงที
เจ็บเลย
พัว ล้มพับลงไปหลังจากนั้นไอ้ผู้ชายก็หยิบไม้ไม้ตัวทีอ่ะเข้าใจไหมไอ้ไม้ที่แบบ
อ๋ออ่าอ่านึกออกนึกออกไม้งาน
อ่า
ไม่นักเลงนักเลง
ช่างใช่ไหม
อืมฟาดเข้าไปที่ลูกน้องพัว
โอ้โหย
หนึ่งทีตอนที่เล่เห็นนี่แบบเลือดที่เป็นสีฟ้าก็สาดออกมาเลย
ฮะ
โอ้โหมีเซ็นเซอร์แล้วด้วย
อะไรนะเลือดสีฟ้าอืม
อืมใช่ อืมเซ็นเซอร์ให้แล้วไง
อืม
อ๋อโอเค
แหม
โอเคโอเค
อื มอืมไปสาดออกมาโอ้
อุ้ย
พุ่งกระจายเลยส่วนไอ้อีกห้าคนสี่ห้าคนจะตามเข้ามาซ้ำแต่ไอ้ผู้ชายคนนั้นมันเงยหน้าขึ้นมาในตัวเลเลมองไปเลก็เห็น
โห
เห็นถึงรังสีอำมหิตที่แบบเป็นสีชมพูฟุ้งฟิ้ง
โอ้โหย
เออแม้ว่าจะไม่ผิดไทม์ไลน์ตรง
อ้าวพี่เซล
โอเค
ถ้าจะเซ็นเซอร์ก็เซ็นเซอร์แบบนี้
เลก็พูดกับ เป็นรังสีอำมหิตที่เป็นสีแดงดำแบบ
เซล
เออ
ทำแบบแบบไอ้พวกนั้นก็ตัวสั่นปุ๊บเหงื่อตกอะ ทำอะไรไม่ถูกแต่ด้วยความที่หัวหน้ามันล้มลงไปแล้วมันเลยต้องตามเข้ามาซ้ำ ปุ๊บ
อ๋อ
มันวิ่งเข้ามาหนึ่งคนปุ๊บผู้ชายวางไม้ลงซัดไปที่หน้าลอยเลยพี่โหขนาดเลเห็นนี้เลยังอึ้งเลย
เซลพี่เซล
เอา
อ่าฮะ
ตอนนี้มันเหลืออะไรมั่งอ่ะ
เอาจบละ
โย
เหลือ <chuckles> เหลืออะไรบ้างอ่า
คนเขาเล่าเรื่อง
อ่าเราส่ง
สงสัยพูดภาษาอังกฤษแล้ว
กันอยู่
เราส่งเราส่งที่เรา
มันได้อะพี่เซล
ต่อเลยพี่ ตอนนั้นถึงตอนที่หัวหน้าหัวหน้า
เราต่อ
คือคือพี่พี่งงตอนที่เราบอกว่าหัวหน้าลงไปล้มใช่ไหม
หัวหน้าล้ม
อ่า
แต่การคำว่าซ้ำที่เลพูดอ่ะมันคือการซ้ำคนที่ล้มที่แบบทำไมลูกน้องกระทืบ
<laughs> ใช่คิดเหมือนกันเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวตรงตรงตรงไหนอะลืมลืมไปแล้วอะ
เออ เลยบอกว่าลูกน้องลูกหัวหน้าล้มไงเลยต้องไปซ้ำที่แบบ ทำไมไปซ้ำหัวหน้ามันด้วย
เอาเอาไม่ใช่ ไม่ใช่ไงแบบซ้ำแบบซ้ำแบบศัตรูอะแบบต้องตามอะพี่โอ้โหเรียนอธิบายฟิลไม่ถูก
อ๋อ แต่เราใช้คำว่าซ้ำคือมันต้องซ้ำคนล้ม
อ้าวอ้าวเราเลยใช้คำผิดเหรอ
ผิดตำแหน่งเหมือนกดผิดอ่ะ
อืมจบละ อืม
อ่าโอเค
แย่เลย
มาเราต่อเราต่อเราต่อ
เออลูกน้องบวกเข้าไป
อ่ะไอคนแรกมันวิ่งเข้าไปหนึ่งทีปุ๊บโดนเสยไปที่ปลายคางปึ้งโอ้โห ในตอนนั้นนะเลบอกเลยว่าเลเห็นแบบลอยขึ้นฟ้าไปเลยพี่แบบตัวลอยอ่ะ
โอ้ไซตามะ
โอ้
โอ้โห
ล้างไม่ดีอีกแล้วติ้ง
นั่นแหละ แบบแบบแบบแค่ลอยหงายอะพี่ไม่ใช่ลอยแบบตึงที่
อ๋อ กระเด็น
เออใช่
โอเค
หลังจากนั้นปุ๊บคนต่อไปบุกเข้ามาไอ้นี่มัน ต่อยไปที่ท้อง ไอ้นั่นกากออกมา บอกเลยอ้วกออกมาเป็นสายรุ้งเลยพี่
โอ้โห
โอ้เขากินเขากินลอดช่องมาแน่เลย
เนียนแคท
เลไม่รู้แต่เลเซนเซอร์ไว้ก่อน
อ๋อ
โอเค
โอเค
หลังจากนั้นคนต่อไปมันถือไม้เข้ามาจะฟาด ไอ้นี่ไอ้ไอ้ผู้ชายคนนั้นอ่ะมันขู่แบบ
อ่า
ถ้าฟาด แขนแกไม่เหลือแน่แบบพูดแบบเสียงเท่มาก
โอ้ น่ากลัว
เลไม่รู้มันเป็นเสียงเท่มาจากไหนแต่เสียงมันเท่มาก
โอ้ ถ้าฟาด ฉันไม่รอดแน่ <chuckles> หล่อมาก
เครียดเลย เจอท่อนเมื่อกี้เข้าไปเลเควียมเลย
<chuckles> แจกเงินเลยใช่ไหม
ใช่พี่
เออ
เท่จัง โอเค หลังจากนั้นนะ ไอ้นั่นมันไม่รู้จะทำไงมันเลยฟาดไปหนึ่งทีไอ้ผู้ชายจับหักจับแขนปุ๊บแล้วก็ดันตัวขึ้นมา พร้อมกับหักแขนมันไปในทีเดียว
น่ากลัว
<gasps>
แบบแบบเป็นเทคนิคขั้นสูงที่เลแบบมอง ตาเป็นวาว เลเกาะเสาแล้วมองอยู่ไม่รู้เสามาจากไหนแต่เลอยากให้มี
อืม
มาหลังจากนั้นปุ๊บโอ้โหไอคนต่อไปไอพวกนี้แบบหนีไปหมดเลยพี่แบบไม่มีใครอยู่เลย
มันมีกี่คนเนี่ย
ในวันนั้น เออมันมาประมาณเจ็ดแปดคนแต่ที่ล้มไปคือห้าคนส่วนอีกสองคนอีกสองสามคนแม่งหนี
อ๋อ
มันไม่ห่วงทั้งลูกพี่ทั้งอะไรมันเลย
นี่
มันวิ่งอย่างเดียวแต่ผู้ชายคนเนี้ยมันเห็นถึงความน่าสมเพช มันไม่ปล่อยให้หนีพี่มันได้หยิบหนังกระติกขึ้นมา
โอ้
ยิงไปที่ก้านคอปุ๊บ รู้ไหมว่าก้านคอคือจุดศูนย์รวมของประสาทเส้นประสาททั้งหลายพี่ก็น่าจะรู้
ใช่
ใช่
ยิงไปทีปึ๊ก คนหนึ่งหมดสติไป ยิงคนที่สองมันรับได้ แต่ไอ้ผู้ชายก็ไปอยู่ข้างข้างหลังมันแล้วก็กระโดดเตะก้านคอมันเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหบัวขาว
เร็วละเร็ว ขยาย
ใช่เฮ้ยเฮ้ย
อย่างงั้นวิ่งตามตั้งแต่แรกก็ได้ไม่ต้องเสียแรงดึงหนังกระติก
โอ้โหพี่ให้เท่สักนิดสิ
อ่าได้ได้ได้
อืม
มันไรเรื่องคิก
อืมอืมไหลเดือดขี้อะไรเราจะตีเลยไม่ใช่
อะไรโอเคขอขอโทษที
อ่า
อืม อืม
อ่ะวางมาข้างหน้าได้แล้วมีต่อ
อ่า อ่าพอหลังจากไอ้ เนี่ย ผู้ชายมาปุ๊บมันซัดทุกคนร่วงหมดแล้ว มันก็เดินไปหยิบกระเป๋า เดินไปหยิบกระเป๋านะแล้วก็ควักเงินออกมาก่อนจะจ่ายค่าเกาเหลาแล้วเดินหายไป
แล้วไม่กินต่อล่ะ
เออไม่รู้อะแต่ที่เหลือเหลเข้าไปซัดหมดเลย
อ๋อเหรอ
ว้าวเลยยาก
อิ่ม
เออจริงบุรุษผู้ชอบเกาเหลามันเริ่มจากตรงนี้นี่เองสรุปมันเป็นเรื่องเล่าของเลใช่ไหม
ใช่เอาจริงๆมันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องไม่ใช่มาจากเรื่องจริง มันเป็นเรื่องแต่งแต่พูดคำว่าเรื่องจริงให้มันดูน่าสนใจเฉย้
โอ
อ๋อเรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริง
อืม
พันธมิตร
ไม่อิงนิยายจริงหนัง
จริงแล้ว มันไม่ใช่เรื่องจริง
ความความรู้สึกเหมือนแบบว่าตอนนั้นนั่งดูหนังผีพอตอนจบปุ๊บเรื่องนี้สร้างมาจากเรื่องจริง
อืม
<gasps>
ไอหยอกเย็น
หยอกเย็น
<coughs>
คือจบแล้วใช่ไหมเรื่อง
จบแล้ว
เงา เดี๋ยวอย่าเพิ่งออกไปนะ คือ เป็นเป็นอะไรที่โคตรจะปวดหัวเลย ขนาดตอนนี้นั่งตัดต่ออยู่เนี่ยคือกุมขมับแล้วจะอ้วกแตกตายเลยแหละ เออ ก็ขอขอบคุณนะผมทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตามใจท่านผู้ชมไปละบาย